สวัสดีครับวันนี้ <coughs> เจ็บคอ ก็จะมาประจานคนเกรียนกันนะครับ โอ้เสมหะขึ้น ผมไม่สบาย โอ้ มาประจานคนเกรียนกันนะครับ เนี่ยมันบล็อกผมไปแล้วนะครับ ใครส่งเกมบล็อก <coughs> บล็อกจริงด้วยนะครับ <coughs> คือแบบว่าคุยกันมานานมาก นี่ครับ นี่มันเนี่ยมันก๊อปคลิปใครมาก็ไม่รู้อะ นี่รหัสมันใช่ไหม มันโม โมครับ คนแย่ๆอย่างเงี้ยอย่าไปคบมันเกรียนเอาครับ มันก๊อปคลิปคนอื่นมาไงวะ <coughs> เมื่อกี้ไอดีนู้นคันนี้ก็มาไอดีแม่ง ดู แล้วมึงมีกี่ไอดีกันแน่วะ ดูนี่ครับ เนี่ยฮะรหัสผิด อันนี้มันเกรียนผมนั่นเองนะครับ เนี่ยเข้าสู่ระบบ <coughs> เนี่ยมันเกรียนผมอะ <coughs> เนี่ยครับ ใช่ ก็รหัส991900กลางปะ มันเกรียน นี่มันก็กบคลิปใครมา มันโม้นะครับ มาหาว่ารหัสนาย ขี้โม้ คนแบบนี้อย่าไปเชื่อครับ เนี่ยครับเดี๋ยวดูครับมันโม้จริงนะครับ <coughs> เดี๋ยวให้ดูครับ ให้ดูเลย ให้ดูต่อหน้าท่านผู้ชมเลยครับว่ามันโม้ ผมเข้าเกมไม่ได้ใช่ไหม ไงผมก็เข้าทางเฟซ ไม่ได้เกรียนหรอกไอสัตว์โดนเกรียนจริงนะครับ <coughs> ก็ไม่สบายวันนี้หยุดเรียน นะครับ เข้าทางเฟซนะครับ โอ้ย เจ็บจริงค่ะ ถ้าเฟซโดนล็อกก็คือโดนมันเกรียนไปแล้ว ครับมาดู ว่าคนทำเนียนเนี้ยมันทำไม่ดีอะ <coughs> อย่าไปคบครับ มันโม้อ่ะ มันบอกว่า VP 4แม่งมันเกรียนจริงนะครับ มันไม่เติมอะไรเลยอ่ะ ไอดีผมอ่ะ ที่ผมเล่นมานานจัดๆอ่ะ เติมมาเยอะมาก บอกเลยไอดีนั้น โอ้ ผมนี่กลับไอดีกูอ่ะ แรงสร้างใกล้จะ40แล้ว มันเกรียนไปซะงั้น ผมก็ดันพลาดไปให้รหัส บุญทานสัตว์ คนอย่างผมมันโง่ครับยาย ไม่เชื่อครับผู้ชม ผมกล้าสาบาน นี่ครับ ผมอยู่ทีมลบ ผมไม่เล่นเกมมา5-9 วัน จริงเหรอ เนี่ย VP 1อะ แต่มันบอกว่า VP 4อะ มันเกรียนครับ อย่าไว้เชื่อครับ นี่ไอดีผมจริงนะครับ เนี่ย ปกติมันไม่ได้เล่น20 วันแล้วไง บอกเลยไอเนี่ยมันเกรียน แรงโกนเนี่ยของผมอะ เล่นมานานมากกว่าจะแรงเนี่ย โดนเกรียนไปครับ เวล70ครับ บอกแล้วว่ากว่าจะหาไอ้นี่มาได้ คิดดิ กูโดนเกรียนก่อน โดนเกรียนคนแรกของ <coughs> ครับ ประจานเลย ไอเนี่ยมันเกรียนหลายรอบแล้ว กูก็ไปเสือกเชื่อเหี้ย ขออภัยด้วยนะครับ นี่เหรอ กูก็ทำเหี้ย ดูด้านดิ ฮะ ประจานเกรียนเลย ผมก็ไม่มีเกมเล่นนะ มันก็มีรหัส ID BB10 มาเล่นกันนะ ไอที่โอ้ my god มากเลย ขอหันหนึ่งสิ มึงขอเดียว ขอก็ได้ นะครับ เนี่ย เราที่เซิร์ฟ ท่านผู้ชมครับสังเกตนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ มันแปลกที่สุดในโลกครับ ข้างล่างนี่มันเป็นภาษาไทยนะครับ ครั้งหลังหน้าหลัง ต่อสู้สร้างอัปเกรดสังคมร้านค้า อันนี้เป็นภาษาไทยนะ แล้วทำไมอันนี้เป็นภาษาอังกฤษอะครับ เนี่ย มันก๊อปใครมาวะ เดี๋ยว ผมอ่านไม่ออก เฮ้ยมึงเกรียนเหรอ มาหาว่าหาตัวเองได้ไง ก็เปลี่ยนไม่ได้ โดนเกรียน เฮ้ย โง่ชิบหาย ขอเพียงเขาในเขาไม่ไหวครับ